อย่าเพิ่งซื้อกองทุน SSF ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ สิ่งที่ควรรู้อันดับแรกนะครับ กองทุน SSF มาจาก Super Saving Fund ครับ กองทุนรวมเพื่อการออม และปีนี้นะครับ ประเด็นสำคัญคือปีที่สามารถซื้อลดหย่อนภาษีได้ครับ SSF ซื้อลดหย่อนภาษีได้ปี 2563 ถึงปี 2567 ความหมายคือ ปีนี้ครับปี 2567 เป็นปีสุดท้ายแล้วครับ ที่สามารถซื้อ SSF เพื่อลดหย่อนภาษีได้ เกณฑ์ในการซื้อ SSF ครับ ซื้อไม่เกิน 30% ของเงินได้ สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท และก็เมื่อรวมรายการอื่นเพื่อการเกษียณครับ รวมทั้งหมดอยู่ในกลุ่มที่ไม่เกิน 500,000 บาท ระยะเวลาในการลงทุนนะครับ ลงทุน 10 ปี นับจากวันที่ซื้อและแยกก้อนด้วยนะครับ อย่างเช่นปีที่แล้วนะครับ ซื้อกอง SSF เดือนตุลา 2566 ก็ต้องนับก้อนนั้นครับ ไม่น้อยกว่า 10 ปี นับจากวันที่ซื้อ และก้อนถัดมานะครับ ถ้าซื้อตอนธันวา 2566 ก็ต้องนับไปอีก 10 ปีนับจากวันที่ซื้อครับ แสดงว่าเงินที่ลงทุนใน SSF แยกก้อนเลยครับ นับ 10 ปีตามจริงตามวันที่เราซื้อ ประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุนครับ มีสินทรัพย์ลงทุนให้เลือกหลากหลายครับ ทุกประเภท ตราสารหนี้ไทยก็มี ตราสารหนี้ต่างประเทศก็มีครับ หุ้นต่างประเทศก็มี หุ้นไทยก็มี อสังหาก็มี ทองก็มี แสดงว่าเมื่อเราซื้อลงทุน SSF เราสามารถจัดพอร์ตกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่หลากหลายทั่วโลกได้ครับ เมื่อมีการจัดพอร์ตที่ดีครับทำให้ระหว่างทางก็จะลดความผันผวนระหว่างทางครับอย่างเช่น เราลงทุนเพื่อเป้าหมายเกษียณในระยะยาวนะครับ เรากระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่หลากหลาย การกระจายความเสี่ยงก็ทำให้ลดความผันผวนของพอร์ตลง นโยบายการจ่ายเงินปันผลครับ SSF นะครับ มีทั้งกองที่จ่ายปันผล และกองที่ไม่จ่ายเงินปันผล เกณฑ์การซื้อหรือขั้นต่ำครับ SSF ซื้อปีไหน ลดหย่อนภาษีปีนั้น ไม่ต้องซื้อต่อเนื่องสำหรับเกณฑ์ขั้นต่ำครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละกองทุนเลยครับ บางกองทุน SSF เงินลงทุน 100 บาท ก็เริ่มต้นซื้อลงทุนได้แล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้นะครับ อย่าเพิ่งซื้อกองทุน SSF ถ้ายังไม่รู้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ในการวางแผนเกษียณครับ ฝากกดเซฟ กดหัวใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ